เอ่อไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ให้มาชมสัตว์น้ำประจำชาติไทยได้ที่ Golden Betta Station นะคะ มาชมความงามได้ทุกๆสายพันธุ์เราเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธเป็นวันหยุดประจำสถานีนะคะ เวลาเปิดกี่โมงนะจ๊ะแปดโมงครึ่งนะคะ
แปดโมงครึ่ง
เลิกเอ่อเลิกงานห้าโมงครึ่งนะคะ มากันได้เลยค่ะ มีปลาทุกสายพันธุ์วันนี้นะเมย์จะพาเพื่อนๆมาดูล็อกปลา pattern หรือปลาที่เราคัดขึ้นมาแบบว่าเลือกเลือก pattern เด็ดๆเอาไว้นะคะสำหรับคนที่ส่วนใหญ่ที่แบบตั้งใจมาดูเอ่อโซนนี้นะคะก็ก็ก็จะเป็นปลาที่มีราคานิดนึง แต่ว่าก็จะเป็นตัวที่แบบเออคัดเอาไว้แล้วเอามาดูกันบ้างบางตัวดีกว่าว่า มีปลาอะไรบ้างนะคะเออเป็นตัวไหนก่อนดีจ้ะน้องบีมาตัวนี้ก่อนละกันนี่อุ้ยเมื่อกี้ตกใจเลยอ่าพวกนี้อ๋ออันนี้มุกเยอะจริง ไฟแรงไปปะพี่ทำไฟแรงไปปะอ่าเห็นไหมไฟไฟพี่แรงไปใช่ไหม
ไฟแรง
ไฟพี่แรงไปขอโทษนะจ๊ะอ่าโอเคเอาน้องน้องตกใจเลยน้องหางหุบเลย อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Koi Galaxy Copper นะคะ ซึ่งมุกเยอะมากมากจริงๆ เยอะแรงมากเลยค่ะอ่าหูตัวนี้สวยจริงสวยจริง ลายลาย point เลยอ่ะ อันนี้เป็น copper เอ่อ Galaxy Copper มุกทองนะคะ เกล็ดทองเลย แล้วก็แนะนำต่อไป Copper Gold ใครเห็นโปสเตอร์โปสเตอร์ที่ทำลงไปนะคะ ล่าสุด ก็น่ารักมีสีสันสวยมากมายอ่ะน้องบีมปีนบันไดไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ ท่านผู้ชมเขารอดูได้ นี่อ่าอ่าอ่าก็เป็น copper เนื้อทองนะคะ copper gold ค่ะ แล้วก็เป็นแฟนซีนะคะไอ้อยากเอียงเอียงนิดนึง เออโอเค อ่ะ มีหลากหลายนะ มาดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็เท่นะ ตัวนี้ก็เป็น copper gold เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวรอมันพองนิดนึง แต่ว่าเป็นหางขาวใสหมดนะคะ หางประกายเงินนะคะเออพามาดูตัวไหนอีกดีนะ ตัวนี้ตัวนี้หลายคนถามหาพวก black light นะคะ อาจจะมองไม่เห็นนี่ปลาดำมาถ่ายยากถ่ายแล้วอ่ะมันไม่ค่อยเห็น มันยากมากจริงๆนะจ๊ะเพื่อน เวลาถ่ายรูป สวยไหมสวยขอบคุณมากค่ะอ่าอ่ะมาดูต่อไป มีปลาอะไรแนะนำอีก พวกนี้ก็จะเป็นนี่ Red Samurai ใครเห็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ โปสเตอร์เราแล้ว Tailboy Red Samurai เดี๋ยวขอโทษนะคะฮัลโหลค่ะ ซอยสิบหกหรือซอยสิบแปดคะ อ๋อ บ้านประกาศอะค่ะ เข้ามาเก็บเงินได้เลยค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ อันนี้เรซามูไรใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค เอามาดูเฮลบอย เฮลบอย เฮลบอย ตึ้ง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 
นี่นี่เดี๋ยวบอล
อ๋อ นี่นี่นี่อ่ะอ่ะ เห็นชัดป่ะน้องบีมปีนบันได เดี๋ยวพี่เหยียบให้ เนื้อแดงนะคะ อ่ะปีนขึ้นไปหน่อยอุ้ยสวมหน้ากากสวยมากตัวนี้เฮลบอยเพื่อนๆ อุ้ยเนื้อแดงปัดเลย อ่ะ มันแหมไฟมันแรงไปหรือพี่ต้องปิดไฟไหมน่ะ
ตอนนี้
พี่ว่าปิดไฟนี่ดีกว่า แล้วเอา แล้วเอาไฟนี้ส่อง โอเคไหม
โอเคพี่
เออ โอเค อันนี้ก็เป็นเฮลบอยนะคะ เนื้อแดงเลย แล้วก็อ๋อมีคลิปนะคะ สีฟ้าขาวนะคะ ตรงที่กระโดงแล้วก็ปลายหางนะคะ มีตัวไหนอีก นี่ ตัวนี้ก็ Copper Fancy อ่า โอ้ยอันนี้นี่คือจริง อันนี้หางเพื่อนๆจะเห็นนะ เป็น over half เลยอ่ะ กางได้มากกว่า ร้อยแปดสิบ องศาน้องคึกมากเลย เห็นชัดป่ะบีม อ่ะ อ่ะ หู ดูหาง over เลยนะ มากกว่าพัดอีก ก็คือกางมากกว่า ร้อยแปดสิบ องศาอีกนะคะ over half moon จริงๆ ฟอร์มนี่ดุดเด็ดดวงมากเลยนะคะ เป็น copper gold ฮัลโหลค่ะ ค่ะ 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 โอเค อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวดูให้นะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ โอเค เอาเมื่อกี้คุณลูกค้าออเดอร์ปลามาพอดีทาง ไลน์นะคะ ใครสนใจตัวไหนแคปหน้าจอนะคะ เอ่อ ตัวนั้นนะคะ แต่ละสายพันธุ์แล้วก็ส่งมาถามได้ เมื่อกี้คุณลูกค้าให้เช็คให้หน่อยว่ามีผู้เมียที่ต้องการไหม นะคะ โทรเข้ามาหลายสายเลย อันนี้เป็น Koi Tiger นะคะ Koi Tiger กับ Galaxy โอ้อันนี้เฮลบอย อันนี้ก็เฮลบอย อันนี้วอเนื้อแดงนะคะ เดี๋ยวรอพองนิดนึง โอเค ประมาณนี้สองหาง นี่ก็จะบอกว่าสองหาง หลายๆคนอาจจะหาได้หาชมได้ยากมากๆ นะ เดี๋ยวดู สองหางของเราเป็นสองหางแฟนซีมองเห็นไหมเนี่ย นี่หางเท่าเป๊ะ แบ่งเป็นสองด้านบนด้านล่างนะคะ นี่นีโม่นีโม่ตัวนี้หน่อย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อ่า นี่เป็นสายพันธุ์นีโม่แล้วนะคะ สองหางนี่ก็คือพัฒนาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เอามาดูนี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่หน่อย ก็แคนดี้นีโม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ อ่ะ ดู ก็ถือว่าเป็นปลาที่มีครีบหางที่แบบ เขาเรียกอะไร แปลกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ เฉพาะกลุ่มจริงๆ นี่ แหมถ่ายยากนะ เพราะว่าขอโทษนะคะ มัน Live สด พอ Live สดเนี่ย มันโฟกัสยากมากๆ อันนี้สวยนะ ยิ่งโตขึ้นคือหางเขาจะแบ่งเป็นสองรูปหัวใจบนล่างหาดูยากค่ะ หมายความว่าถ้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 าไปหาตอนนี้ก็ค่อนข้างจะยาก อันนี้เป็นสายที่แบบ อันนี้เป็นพวก เนี่ยโคยกาแล็กซี่แล้วก็แคนดี้นีโมนะคะ แล้วเป็นสองหาง โอเค อ่ะวันนี้พอเท่านี้ก่อนไหม พอดีลูกค้ามาหลายท่านแล้วนะคะ รอจะเข้ามาพอดีติด Live สด โอเคสำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ เมย์มีเวลาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาพบมาเจอกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็ add ID Line ใส่ at sign นำหน้าพิมพ์ Golden Betta แคปหน้าจอตัวที่ชอบมาเลย ทักมาเลยนะคะ ว่าอยากได้ตัวไหนสีไหนสายพันธุ์อะไรผู้เมียมีไหมจะมีทีมงานคอยตอบตอบช้าอย่าว่ากันนะคะ การถ่ายรูปปลามันเป็นอะไรที่ใช้เวลามากนะคะ แล้วกว่าจะถ่ายแต่ละตัวอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ต้องรอจังหวะปลาจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทยอยส่งให้ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาไปชมปลาใหม่ๆตลอดนะคะ ในแต่ละวันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ